เมื่อพูดถึงสละค่ะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ จะนึกถึงผลไม้ที่มีหนามสีแดง แต่รสชาติอร่อยหอมหวานค่ะ และเมื่อพูดถึงสละนะคะ อิฟขอแนะนำเลยค่ะ สละเมืองลุง หรือสละพัทลุงนะคะ เพราะอะไรสละที่นี่ถึงได้รับการันตีว่าเป็นสละที่มีคุณภาพ เนื้อแน่นหอมหวานน่าทานอร่อยนะคะอิฟว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสละเมืองลุงให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ เมืองพัทลุงเป็นเมืองชายทะเลติดกับอ่าวไทย สภาพภูมิอากาศมีลักษณะร้อนชื้น ฝนตกชุกเกือบทั้งปี อุณหภูมิโดยเฉลี่ย 28 องศาเซลเซียส ทำให้เหมาะกับการปลูกสละ และส่งผลให้สละรสชาติดี หวานเข้ม อร่อย จนเป็นที่ถูกปากของคนไทยและชาวต่างชาติ ปัจจุบันจังหวัดพัทลุงมีพื้นที่ในการเพาะปลูกสละ 3,465 ไร่ ให้ผลผลิตแล้ว 2,818 ไร่ พันธุ์สละที่นิยมปลูกกันมีอยู่ด้วยกัน 2 สายพันธุ์ค่ะ คือ 1. พันธุ์เนินวง 2. พันธุ์สุมาลี ส่วนพันธุ์อินโดนั้นมีปลูกเพียงเล็กน้อย พื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญของสละเมืองลุง อยู่ในอำเภอป่าบอน และเรากำลังเดินทางไปที่นั่นค่ะ สวนสละแห่งนี้เนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วคะ
สวนสละลุงถันตอนนี้ก็ย่างเข้า 19 ปีแล้วครับ
19 ปีผ่านมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างคะ
มีการขยายพื้นที่เพิ่มขึ้น มีการพัฒนาเรื่องคุณภาพ มีการ ปรับเปลี่ยนเรื่อง ลูกที่มันใหญ่ขึ้น และก็มีการแปรรูปที่หลากหลายมากขึ้นครับ
ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีสละหลายสายพันธุ์เลย
ใช่ครับ
มีทั้งเนินวงด้วย แล้วก็มีสุมารี
ใช่ครับ
ต่างกันยังไงอะคะ
จริงๆแล้วที่คุณพ่อมาปลูกเป็นสายพันธุ์เนินวงตั้งแต่เริ่มแรกสายพันธุ์สุมาลีเอามาปลูกหลังจากที่สายพันธุ์เนินวงได้ผลผลิตแล้ว ซึ่งสายพันธุ์เนินวงจะมีลูกใหญ่รสชาติหวานอมเปรี้ยว สายพันธุ์สุมาลีจะมีลูกเล็ก รสชาติหวานหอม นั่นคือความแตกต่างของรสชาติครับ
ค่ะ ส่วนมากคนนิยมทานอะไรกันมากกว่ากันนะคะ
50-50 ครับ แล้วแต่ความชอบครับ
แล้วเรื่องของการปลูกสละนี่ยากไหมคะขั้นตอนตั้งแต่แรกจนถึงแบบขั้นตอนการเก็บเกี่ยว
ครับขั้นตอนการปลูกสละเริ่มแรกก็ตั้งแต่ปลูกดูแลเต็มที่18 เดือน ตั้งแต่ปลูกออกช่อดอกมา หลังจากนั้นดอกพร้อมจะบานอีก 9 เดือน ผสมเกสรเสร็จใช้ระยะเวลาในการสุกหรือเก็บเกี่ยวอีก 9 เดือน ทั้งหมดวงจรชีวิตของเขาอยู่ที่ 36 เดือน
โอ้โห 36 เดือนเราถึงได้รับประทานสละ
ใช่ครับครั้งแรก
แล้วก็ทราบมาว่าต้นสละเขาจะแบ่งเป็นต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้นสละจะแยกเพศอย่างชัดเจนที่เราเห็นนะครับที่มีลูกก็คือต้นสละที่เป็นต้นตัวเมีย 100% ต้นตัวผู้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่สามารถมีลูกตั้งท้องได้เลยครับ ต้นผู้ชายนี่จะกิ่งก้านจะใหญ่ๆกว่าต้นตัวเมียจะมีกิ่งก้านกับทางที่เล็กกว่าครับ
แล้วแบบนี้มันผสมเกสรได้ยังไงอะคะ
ในการผสมเกสรสละต้องใช้คนมาผสมตัดเกสรตัวผู้มาเคาะใส่ที่เกสรตัวเมียมากลิ้งมาเคาะมาถูอะไรก็แล้วแต่ผสมเสร็จก็ติดวันที่กับเดือนใช้ริบบิ้น1เดือนก็คือ1สี ในการผสมเกสรแล้วก็มีจดบันทึกวันนี้ได้กี่ริบบิ้นได้กี่ดอกได้กี่เกสร1ริบบิ้นอยู่ที่3ขีด ถ้าวันนี้ได้ 1,000 ริบบิ้น 1,000 ดอกก็อยู่ที่300กิโลนั่นคืออนาคต9เดือนรู้ได้ชัดเจนครับ
โอ้โหคือวางแผนได้เลย
ใช่ครับ
นะคะแล้วพูดถึงเรื่องของการจำหน่ายทุกวันนี้ถือว่าดีไหมคะกำไร
ดีมากๆครับ ครับ
ส่งออกบ้างไหมคะ
ตอนแรกมีการส่งครับตอนหลังๆเนี่ยผลผลิตไม่เพียงพอต่างคนต่างทำและก็คุณภาพก็ไม่ได้ 100% ตอนนี้ก็เลยมารวมกลุ่มเพื่อจะได้ ภาพที่ออกมาเป็นพืชของสละพัทลุงที่เป็นพืชอัตลักษณ์จริงๆเพื่อทำการส่งออกเป็นการตลาดต่างประเทศให้ได้
ค่ะ
ในอนาคตครับ
การปลูกสละนั้นใช้เวลาปลูกประมาณ 3 ปีขึ้นไป และเมื่อต้นโตเต็มที่พร้อมผสมเกสรแล้ว หลังผสมยังต้องใช้เวลารอจนผลผลิตสุกพร้อมเก็บเกี่ยวแตกต่างกันออกไป เช่น พันธุ์เนินวงใช้เวลา 8-9 เดือน พันธุ์สุมาลีใช้เวลา 7-8 เดือน พันธุ์อินโดใช้เวลา 3-4 เดือน จึงได้ผลผลิตที่พร้อมรับประทานและเก็บเกี่ยวส่งขายในตลาดได้ค่ะ โดยปัจจุบันนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังได้เข้ามายกระดับคุณภาพสละให้เป็นของดีเมืองพัทลุงที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดพัทลุงแล้วต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมเกษตรกรที่ปลูกสละอย่างไรบ้างอะคะ
ครับเราก็มาส่งเสริมครบวงจรในส่วนของ การผลิตนะครับที่จุดอ่อนของสละก็คือนะเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ครบตามอายุเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไม่ครบตามอายุมันจะเปรี้ยวคือเกษตรกรใช้ความจำเลยจำไม่ได้ก็ตอนหลังก็ให้มีป้ายว่าเราผสมเกสรวันไหนแล้วก็นับไป9เดือนเราก็จะเก็บเกี่ยวอันนี้จะได้รสชาติหอมหวานในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
การรวมกลุ่มเราก็มีกลุ่มเกษตรกรโดยเฉพาะอำเภอป่าบอนเนี่ยมีอยู่ประมาณ200รายเพื่อมาเรียกแลกเปลี่ยนเรียนรู้รวบรวมผลผลิตพัฒนาคุณภาพจดเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วครับในส่วนของการตลาดเราก็ไปออกพาไปออกงานและอีกส่วนหนึ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คือแปรรูปนอกจากผลสดเราก็แปรรูปเป็นสละลอยแก้วแล้วก็น้ำสละที่ตัวล่าสุดนะครับก็คือสละอบแห้ง
นอกจากนี้เนี่ยทราบมาว่าที่นี่มีการส่งเสริมเกษตรกรในเรื่องของ GAP ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ GAP นี่ก็เป็นการเกษตร ดีที่เหมาะสมที่เราผลิตผู้บริโภคพืชที่ปลอดภัยนะครับพื้นที่ที่ปลูกเนี่ยต้องไม่มีสารเคมี
ค่ะ อืม
เจือปนการเก็บเกี่ยวการเก็บรักษาต้องแยกแยะต้องถูกวิธีนะครับแล้วก็มีการจดบันทึกข้อมูลทุกขั้นตอนผู้บริโภคจะปลอดภัยแล้ว ผลผลิตได้คุณภาพด้วย
ถามถึงเรื่องของการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยที่นี่มีเรื่องของการส่งเสริมในแง่นี้บ้างไหมคะ
ครับ เราก็มาสนับสนุนในการส่งเสริมท่องเที่ยวตั้งแต่ภูมิทัศน์สวนนะครับข้างหน้าก็มีป้ายเพื่อเป็นการรองรับแล้วก็ทางสวนเองก็มีโฮมสเตย์นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้ตั้งแต่การผสมเกสร
อืม
ผสมเสร็จก็นับวันค่อยมาเก็บเกี่ยวมากินของตัวเองที่ผสมไว้หรือเดินชมชิมช็อปอะไรแบบนี้นะครับก็รูปแบบ
ค่ะ ก็ถือว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะเขาเรียกว่ามีคุณภาพผลใหญ่เนื้อหนาหอมหวานทานอร่อยด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาทานสละที่นี่เนี่ยต้องทำไงบ้างคะพี่วิชัย
ครับ ถ้าจะมาที่นี่ครับต้องมาที่พัทลุงครับต้องมากินสละที่ขึ้นชื่อเสียงที่เป็นพืชอัตลักษณ์ของพัทลุงสถานที่ติดต่อก็ต้องติดต่อที่สำนักงานเกษตรจังหวัดพัทลุงโดยตรงได้เลยครับ
เนี่ยแหละค่ะที่คนเมืองพัทลุงเขาฝากมาบอกว่าสละเมืองพัทลุงคือสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนของดีอีกหนึ่งชนิดที่ห้ามพลาดค่ะงั้นหนูขอกลับบ้านหมดเลยนะคะ
ยินดีครับ
ได้ไหมคะ
รถกระบะพอไหมครับ
โอ้โหเหลือเฟือค่ะพี่จัดไปเลยงั้นกินต่อดีกว่า
ครับยินดีครับ
สละของป่าบอนเนี่ยเป็นสละที่มีคุณภาพถ้าท่านมาซื้อที่สวนที่เราเป็นเครือข่ายของท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะสวนลุงถันเนี่ยสุดยอด
ผลใหญ่เนื้อหนาหอมหวานทานอร่อยต้องสละที่นี่ค่ะ
พัทลุง